สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 22 ถึง 28 สิงหาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความมั่งมีสีสุข ความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายมากขึ้น เกิดสถานการณ์หรือว่าบรรยากาศรอบข้างรอบตัวที่ราบรื่นมากขึ้นนะคะ เรื่องของการทำงานเหมาะกับธุรกิจความสวยความงาม เรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้า เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เรื่องของสัตว์เลี้ยง เรื่องของเกษตรกรรมต่างๆ ก็จะออกดอกออกผลนะคะ สร้างรายได้ที่มั่นคง หรือว่ามีคนมาใช้บริการคุณมากขึ้น สัปดาห์นี้นะคะ ต้องมุ่งมั่นแล้วก็พร้อมสู้พร้อมลุยต่อไปนะคะ สถานการณ์ต่างๆ ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเอง ในเรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้ก็สตรีให้โชคนะคะ เรื่องของโชคลาภจากญาติผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ หรือว่าคนรู้จักเพศหญิง ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินให้บริหารจัดการ อาจจะมีเรื่องของเงินก้อนเงินกำไรเข้ามา เรื่องของเงินมรดก ทรัพย์สินที่รอคอยอยู่นะคะ ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีด้วยเรื่องของสุขภาพนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะอ้วนง่ายนะคะ เรื่องของอาหารการกินต้องสดสะอาด ระวังเรื่องของอาหารเป็นพิษนะคะ การรักษาดูแลตัวเองแบบธรรมชาตินะคะ หรือว่าแพทย์ทางเลือกก็จะเหมาะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสด หรือว่าพบรักที่ถูกใจ บางรายก็แฮปปี้กับชีวิตโสดอยู่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ตั้งครรภ์มีบุตรสมใจนะคะ บางคู่อาจจะพากันอ้วนง่ายนะคะ มีนัดทานข้าวนอกบ้านหรือว่าดูแลกันและกันมากขึ้น ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ลงตัวสำหรับชาวกรกฎในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ